สวัสดีครับท่านข่าวกับผมเดียวทันชนนงามเหลือนะครับและชวนเพื่อนรู้ทันข่าวสารการเตือนภัยรูปแบบต่างๆนะครับวันนี้พูดถึงเรื่องของกลลวงบริษัทสินเชื่อครับ มีผู้ร้องมายังรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส นะฮะกฎหมายเลขสามตอนบ่ายสองห้านาที จนถึงบ่ายสามนะครับก็คือว่าเขาตั้งข้อสังเกตนะครับเขาไปกู้เงิน กับบริษัทสินเชื่อแห่งหนึ่งนะฮะแล้วไปเจอว่าสัญญานั้นไม่เป็นธรรม นะฮะมีการให้เซ็นสัญญา ด้วยพิธีการ เอากระดาษเปล่ามาแล้วก็ให้เซ็น นะ แล้วก็ไม่พอฮะเงินที่โอนเข้ามานั้นก็ไม่ได้เป็นเงินที่โอนมาเต็มจำนวน แต่หักค่าธรรมเนียมทั้งๆที่จริงๆแล้วบริษัทชี้แจงว่าไม่สามารถที่จะมีการหักค่าธรรมเนียมตรงนั้นไปได้ ตามคำโฆษณานะ เพราะเขาโฆษณาว่าไม่มีค่าธรรมเนียมแต่ผู้ร้องอ้างว่าถูกหักค่าธรรมเนียมธรรมเนียมไป ไม่ได้เงินนะฮะในจำนวนเต็มนะฮะ เรื่องนี้เนี่ยเราเลยเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะว่าสภาองค์กรผู้บริโภคนะฮะ ก็ได้มีการนำเสนอเรื่องนี้พูดถึงบริษัทดังกล่าว นะครับผมไม่ได้เอ่ยชื่อแล้วกันนะแต่ว่าอยากจะให้เพื่อนๆได้รู้เท่าทัน กับบริษัทสินเชื่อนะตอนที่คุณจะไปเซ็นเอกสารเนี่ย นะต้องดูดีๆเขาให้กระดาษเปล่ามาหรือเปล่า หากว่าเขาให้กระดาษเปล่ามาเราไปเซ็นชื่อนะอย่านะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยผู้เสียหายเขามานะครับเขายืนยันว่าเขาได้เซ็นเอกสารเป็นกระดาษเปล่า วันหนึ่งนะฮะถูกฟ้องร้องอ้าวทำไมกระดาษเปล่าที่เคยเซ็นไปแล้วนั้นมันมีข้อความมาพรึบไปหมดเลย เออนี่ก็เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันนะฮะ นะแล้วมีการขายพวกประกันพวกด้วยไหมถูกตั้งข้อสังเกตด้วยนะประเด็นนี้ ใครนะครับเป็นผู้เดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยสามารถแจ้งเบาะแสเพิ่มเติม มาได้ที่รายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสามนะครับ นะเราจะมีทนายความจากสภาทนายความนะวันละสองท่านเนี่ย คอยให้คำแนะนำท่านอยู่ แล้วก็มีนักข่าวที่จะคอยประสานงาน กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อที่จะได้หาคำตอบเรื่องนี้ นะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวนะฮะเพื่อนๆครับอย่างไรแล้วแต่เนี่ยฝากบอกคนอื่นหน่อย เตือนกันหน่อยละกันครับ